ท้าย นี้นะครับ
มัดไว้ก็นุ่นนี่ใหม่ นี่นะมีแค่นี้เด้ มีใหม่แค่นี้นั่นใหม่นะ
ทำยังไงอยู่ ไป
ในขณะที่มวยสากล
กีฬามัด
66 กิโลกรัมหญิงรอบรองชนะเลิศน้องบีจันแจ่มเจนพลนักชกสาวหนองคายวัย 23 ปีพบกับ ที่ได้เปรียบคู่ยกมือ ชนะ ยก ว่ากีฬาไทยนี้เอาชนะไป5-0 หลังจากชกจันแจ่มบอกว่าทำเต็มที่แล้วครับแต่คู่แข่งเนี่ยทั้งหนักทั้งเร็วทั้งยาวในที่นี้ก็หมายถึงช่วงชกที่ยาวกว่านะครับขอบคุณกำลังใจจากแฟนมวยชาวไทยทุกคนครับแล้วก็บอกว่าขอโทษที่ทำได้แค่เหรียญทองแดงแต่หลายคนก็คงมองเห็นว่าเมื่อคืนนี้จันแจ่มก็พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วครับ ด้านเทเบิลเทนนิส